มาฆะมาฆบูชา ถือกันว่าวันเพ็ญเดือนสาม คนไทยน้ำใจงาม วันเพ็ญเดือนสามมาทำบุญกัน จาตุรงคสันนิบาต วันประหลาดมหัศจรรย์ พระอรหันต์มาประชุมกัน พันสองร้อยห้าสิบองค์ พันสองร้อยห้าสิบองค์ สวัสดีค่ะเด็กๆก็มาพบกับคุณครูอาทิตยารักษาคุณนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์ pop up วันมาฆบูชาค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมเราไปกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็มารู้จักอุปกรณ์ในการทำ pop up วันมาฆบูชากันนะคะ อันนี้คุณครูก็จะมีใบงานให้เด็กๆนะคะ สองแผ่นนะคะ แผ่นแรกจะเป็นตัวนี้ แผ่นที่สองเป็นตัวนี้นะคะ ในการทำ pop up นะคะ สีไม้ค่ะ กรรไกรไว้สำหรับตัดกระดาษนะคะ แต่สำหรับเด็กๆใช้กรรไกรปลายมนนะคะ อันนี้กรรไกรสำหรับผู้ใหญ่นะคะ กาวนะคะ เด็กๆก็รู้จักอุปกรณ์กันแล้วนะคะ เราไปเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ อ้าวให้เด็กๆทุกคนเตรียมใบงานแผ่นนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆเขียนคำว่า วันมาฆบูชานะคะ เด็กๆเขียนตามนะคะ วอแหวน ไม้หันอากาศ นอหนู วัน ทีนี้มอม้า สระอา คอละคัง ไอ้ คอละคังหัวแตกนะคะ แล้วก็ บอใบไม้ สระอู ชอช้าง สระอา วันมาฆบูชานะคะ จากนั้น เด็กๆก็ มาเริ่มระบายสีกันเลยค่ะ เด็กๆจะระบายที่หน้าก่อนนะคะ จะเริ่ม จากซ้ายไปขวาก่อน นะคะ ให้ไปทางเดียวกันนะคะ ทีนี้ของคุณครูก็เสร็จแล้วนะคะ แผ่นที่หนึ่ง ต่อไปค่ะ แผ่นที่สอง เด็กๆเอาใบงานแผ่นที่สองขึ้นมานะคะ เป็นแผ่นนี้นะคะ เราก็ระบายสี เด็กๆชอบสีอะไร เด็กๆระบายเลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้คุณครูจะระบายสีฟ้านะคะ เพราะคุณครูชอบสีฟ้านะคะ เด็กๆเริ่มระบายเลยนะคะ ตรงที่มีคำว่า ติดเราไม่ต้องระบายนะคะ หรือเด็กๆอยากระบายก็ได้นะคะ คุณครูก็เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆแผ่นที่สอง เรียบร้อยแล้วค่ะ แผ่นที่สอง จากนั้น คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ตัดกระดาษในแผ่นที่สองก่อนนะคะ เด็กๆใช้กรรไกร เวลาใช้กรรไกรต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ หรือจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วย ตัดก็ได้นะคะ คุณครูตัดเสร็จแล้วนะคะ แล้วเด็กๆก็ พับนะคะ ตามเส้นนี้นะคะ พับขึ้นนะคะ แล้วก็รีด พับตามเส้นเส้นที่สอง จากนั้น ใช้กาวติดเลยนะคะ ตรงนี้ นะคะ แต่ แต่ตอนนี้เรายังไม่ติดนะคะ เราพับไปก่อนนะคะ เราก็มาตัด ภาพที่เราระบายนะคะ เด็กๆระวังอย่าให้ถูกตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ในการ ทำ pop up อยู่นะคะ ที่เส้นตารางสาม สามตารางที่คุณครูให้ ของคุณครูก็ เสร็จแล้วนะคะ อ้าวทีนี้เด็กๆก็พับนะคะ พับครึ่ง เด็กๆเห็นเส้นไหมคะ หนึ่ง สอง เส้นที่สองใช่ไหมคะ เด็กๆพับลงเลยนะคะ ให้ปลายเสมอกันนะคะ ต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ มันมีคำว่าติดกาว หนึ่ง สอง เด็กๆก็พับครึ่งค่ะ ก็จะเป็นลักษณะ สามเหลี่ยมนะคะ เด็กๆก็ใช้อะไรคะลูก กาว ทาเลยนะคะ แตะก่อนนะคะ ไม่ต้องทาเยอะ เสร็จอันที่หนึ่ง ห้าอันแล้วนะคะ จากนั้นเด็กๆก็นำแผ่นที่สองมานะคะ แล้วเด็กๆเห็นไหมคะ ที่คุณครูมีคำว่าติด คือติดกาวนะคะ ก็พับพับตามเส้นก่อนนะคะ ทากาวคำว่าติดเลยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นรูปทรงกับสามเหลี่ยมนะคะ ต่อมาเลยนะคะ เด็กๆก็ทากาว ติดลงไปเลยค่ะ จากนั้นเด็กๆก็มาประกอบเลยนะคะ มีคำว่าติด ติดนะคะ เด็กๆก็ ทาตรงที่ ติดกาว ลงไปเลยนะคะ เด็กๆก็ติด ตรงฐานข้างล่าง นี้นะคะ ตรงกลางระหว่าง สองข้าง อย่างนี้ แล้วก็ติดคำว่า มาฆบูชานะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ pop up วันมาฆบูชาของคุณครูสวยไหมคะ แล้วของเด็กๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณครูจะรอ ชมผลงานของเด็กๆทุกคนนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ทำไม่ทันสามารถดูคลิปย้อนหลังได้ นะคะ สำหรับวันนี้พบกับคุณครูเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป บ๊ายบายค่ะเด็กๆ